นี่คือ บูธ EV TAXI ร้อยเปอร์เซ็นต์ Electric Vehicle
กิโลเมตรแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กิโลเมตรถัดไป สิบหก บาทค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีส่วนลดอยู่นะคะ ถ้าเดินทางเกิน สิบ กิโลเมตรนะคะ มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เกิน สามสิบ กิโลเมตร มีส่วนลด สองร้อย บาทค่ะ ภายในตัวรถนะคะ มีกล้อง ซี ซี ที วี ตรวจจับนะคะ ลืมของของหายบริการส่งคืนให้ฟรีค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็มีการฆ่าเชื้อทุกรอบใช้รถใหม่สะอาดค่ะ อันนี้นะคะต้องเพิ่มเพื่อนแล้วก็รับส่วนลดนะคะ
ครับ
อันนี้ค่ะ ในกรณีที่เกิน สิบ กิโลเมตร แล้วก็เกิน สามสิบ กิโลเมตรอะค่ะ ของเราจะไม่คิดค่าสัมภาระ แล้วก็ไม่คิดค่าธรรมเนียมสนามบินด้วยค่ะ จะไม่บวกเพิ่มนะคะ จะจ่ายแค่ค่ามิเตอร์ค่ะ อันนี้โรงแรมมิเลเนียม Hilton นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ รถเราวิ่งกิโลเมตรละ สิบหก บาท สองกิโลเมตรแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปลายทางเกิน สามสิบ กิโลเมตร มีส่วนลดให้หนึ่ง สองร้อย บาทค่ะ ราคาตามมิเตอร์จะอยู่ประมาณนี้ไม่รวมค่าทางด่วนค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีทางด่วน เพราะว่าเป็น special day เป็นวันสิ้นปีใช่ค่ะ
ฟรีใช่ไหม
ฟรีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
กดสองข้าง
โอ้กดยังไง
กดสองข้าง
อ๋อโทษทีโทษที
เป็นรถยี่ห้ออะไรอะครับขอโทษครับ
บี วาย ดี
บี วาย ดี รุ่น อี หก
ตะวันสาดแสงสีสวยโลกนี้เต็มไปด้วยสีและสัน
กินไฟเยอะไหมอะครับพี่
ชีวิตเปิดใจพบเจอสิ่งใหม่
ถ้าเติมเต็มก็ได้สี่ร้อยกิโล มันก็
เวลาพี่เติมไฟพี่ไปเติมที่ไหนอะครับในสนามบิน
เติมเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
อ๋อข้างบนมีที่เติม
นี่นี่นี่บริษัทมาตั้งอยู่ตรงนี้
อ๋อ
บริษัทเขามาเล่นตรงนี้ เขา มา ตรงนี้ข้างข้างล่างครับ อยู่ข้างล่าง
โลกนี้มีอะไร
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะ
ตอน
เมื่อ
มากมาย
นี้
ก่อนนี้แต่ฝรั่งนะ
ค้นหาดูได้
ครับ ตอนนี้มีไฟอยู่
เพราะของเราจะมี
จินตนา
นั่นน่ะพ่นยาฆ่าเชื้อตลอดนะ
อ่า
ธรรมชาติ
ตอนนี้เขากำลังสั่งที่ทำ
ป่าและเมืองร่วมร้อยเรียงเรื่องสร้างสมดุล
กั้นอยู่
ตอนนี้มีไฟอยู่
สัมพันธ์
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
ก้าวออกไปไร้พรมแดนขวางกั้น
ครับวิ่งได้ สามแปดแปด
อยู่ที่
ได้ครับ
สามร้อยแปดสิบแปดกิโล
ใจไม่ไกลเกินฝันเรามาไปกัน TaluiTamtawan
สามสิบเอ็ดธันวาคม
ตะลุยตามตะวัน
ทางพิเศษ
เราไปตะลุยกัน ตะลุยตามตะวัน
เขามีป้ายนู่น
เราไปดูกัน
อยู่
ตะลุยตามตะวัน ตะลุยเพื่อแบ่งปัน ตะลุยสร้างสรรค์ TaluiTamtawan
อะไรก็ไปก็เราสถานีไปเลย
ดีดาดีดาดาดาดีดาดาวดีดาดีดาดาดาดีดาดาว
วิ่งมาเพื่อนเมียเขาเลย
ดาดีดาดาวดาดาดีดาว
เมียคนเดียววิ่ง
TaluiTamtawan เราไปตะลุยกัน TaluiTamtawan เราไปดูกัน TaluiTamtawan ตะลุยเพื่อแบ่งปัน ตะลุยสร้างสรรค์ตะลุย
หกร้อย เก้าสิบสองบาท
สรุปเราใช้ไฟไปกี่เปอร์เซ็นต์เอง
อืม
เราไปดูกัน
ไม่รู้วิ่งมาแล้วเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ
ตะลุยตามตะวัน
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตะลุยเพื่อแบ่ง
ระยะทางกี่กิโลนะ
ระยะสี่สิบกิโล
โอเค
หนึ่งพันสี่สิบกิโล
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้
ขอบคุณครับ
แบงค์ใหม่ทั้งนั้นเลยวันนี้
แล้วแล้วผมก็มาถึง Hilton เนี่ยเดอะ Iconsiam Bangkok มิลเลนเนียม Hilton ครับ
ตะลุยตามตะวัน เราไปตะลุยกัน TaluiTamtawan เราไปดูกัน TaluiTamtawan ตะลุยเพื่อแบ่งปัน ตะลุยสร้างสรรค์ TaluiTamtawan